สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับวันนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับเราก็ได้เดินทางมาที่บ้านช่างจรวดเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับต้องขอโทษ FC เด้อพี่น้องครับหลังจากสองงวดสามงวดผ่านมาถือว่าหลุดพลาดไปครับพี่น้องครับต้องขอโทษขออภัยหลายๆแล้วเรามาตามช่องที่17นะครับพี่น้องครับรอบที่5วันที่4สิงหาคม2568ครับช่างจรวดซองละล้านผ่านตลอดเชิญครับ
สวัสดีครับท่านเดียวครับ
สวัสดีครับซองที่17วันที่ 4สิงหาคม2568เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ครับ ครับผม
ว่าชอบตัวไหน ครับ คือทุกครั้งถ้าเราก็จะซื้อซ้ำตัวเดิม
ครับผม
6ชุด6รอบซื้อซ้ำตัวเดิม6รอบ
เราจะมาตามว่าช่างจรวดเน้นย้ำตัวไหนเนาะ
ใช่เรา
ชอบเป็นพิเศษตัวไหน
ใช่วันที่4เนี่ย
นะครับ
เรามาลุ้นกัน สองทุ่มยี่สิบ
ครับ
ถ้าวันที่4ผมเป็นคนที่ชอบอะไรง่ายๆไม่ต้องมาซับซ้อนมาทุกคน
อืม
วันที่ 4มาลุ้นกันเลยเปิดจะๆกันเลย
ครับ ครับ
คือ6รอบตัวเดิมท่านจะจำเลขได้เลย ครับ ถ้าชอบวันที่ 4ผมชอบ64
ที่สี่ 64ครับพี่น้องครับ
64ตัวเดียว ครับวันที่4 สิงหาคม 2568 ชอบ64ตัวเดียวท่านจะไม่ชอบผมอาจจะชอบ10
อืม ตัวเดียวเน้นๆเลย ครับ
25 52ก็ได้ แต่ส่วนมากลาวพัฒนามันจะออกตัวตรงไม่ค่อยออกตัวกลับ
ไม่ออกตัวกลับแล้วกันเนาะ
แต่กลับตัวกันตัวกลับไว้น้อยๆ
ครับ
ครับตัวตรงก็เน้นๆ ครับก็ถือว่า
ครับ
มาถึงรอบที่5แล้ว
รอบที่5แล้ว
ครับก็ดูกันไปเรื่อยๆจน สุดท้ายวันที่6
ครับผม
ครับนี่ก็รอบวันที่5ถ้าเป็นชอบการส่วนตัวก็ชอบ
64
64ครับ64ตัวเดียวแหละไม่ชอบตัวอื่น
ถือว่ารอบที่ 5
ไม่เน้นตัวอื่นเน้นตัว 64ตัวเดียว
ช่างจรวดเน้น64
ครับเน้น64วันที่
ตัวเดียวเน้นๆครับพี่น้องครับ
4ครับผมชอบเน้นตามวัน วันที่4ผมเน้น64 46เลย ตัวอื่นจะเพลาๆแต่ก็ซื้อได้ทุกตัว
ครับ
ครับ
ครับ FC ก็ดูไว้แล้ว ถ้าท่านซื้อตัวไหนนะให้ท่านขอภาวนาเหมือนให้ผมที่ผมภาวนา
โอ้
ถ้าภาวนาแล้วมันชอบออก
ครับ
ถ้าไม่ได้ภาวนาทำเป็นลืมๆไปเนี่ย
<chuckles>
เลขนี้เราแน่เราก็ภาวนา
<laughs>
ครับ
ให้ออกไปเลย
ครับ
ลุ้นคือเหมือนนั่งลุ้นหน้าจอให้ออกไปเลยครับผมลุ้นเชียร์กันครับวันที่4สิงหาคม2568
ครับ ครับเดี๋ยวให้ท่านช่างจรวดให้พร FC นิดนึงครับ
ก็ให้ FC ซื้อไว้เป็นค่าขนมค่าลูกไปโรงเรียน
ครับ
ครับ
อาจจะเป็นค่าอื่นตามกำลังถ้าบุญเราเยอะเราถูกเยอะ
ค่าน้ำปลาชูรส
ค่าน้ำปลาชูรสได้ค่า อาจท่านดวงดีถูกเยอะอาจจะเป็น ทองอะไรก็ได้
ครับ
<laughs>
โอเคซองที่4ก็ให้โชคดีมันมาทุกท่านกับปังๆรวย
ครับ
ๆมาเข้ามารับชม ครับคลิป ซองละล้านผ่านตลอดซองที่17เป็นซองที่ เหมือนนับหนึ่งใหม่เลย
อืม
ครั้งตอนนั้นเรา ยังไม่นิ่งยังสับสนอยู่
ยังสับสนอยู่นะท่านเนาะ
ครับลอง3รอบแล้วมัน ยังไม่ปังเท่าที่ควร
ครับ
ดีแต่ว่าวันที่23ที่ผ่านมาก็ถือว่า ดีใจกันได้เฮกันนะ
ไปเนาะท่านเนาะ
ได้เฮก็แสดงความดีใจด้วย2รอบ
ได้แต่กับสองรอบ
18กับ21ก็ถือว่าหลุดต้องขออภัย FC ด้วยครับ
ครับ
ก็ เลขมีหลุดมีเข้าก็จะว่ากันว่าเป็นแค่แนวทาง
ครับ
ครับแต่ว่าวันที่23ก็ถือว่าพวกเราได้ประสบชัยชนะ
ครับ
นักกีฬาก็ได้เฮกันเลย
สรุปได้ไต่ตองดูดีเรียบร้อยแล้วท่านเนาะ
ครับ
จะได้กลับมา นับหนึ่งใหม่
ครับนักมวยใหม่ก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจที่ได้เบิ้ลกันก็ถือว่า
ครับ
ถ้านักมวยก็ได้น้ำอ่ะ
ไม่น้ำนะ
ได้น้ำปืนขึ้นมาอย่างไวเลย
ปืนปืน
จากที่จะโดนน็อกแล้วลุกขึ้นมาน็อกเขาเนี่ยโอ้
จะนอกยกขาแล้วนะท่านเนาะ
น็อกมาผมว่าโอ้ไม่รอดแน่ๆยังไงก็แพ้แน่ๆไม่คิดว่าจะได้2เด้งเลยได้นับได้ 2แต้ม
ครับ จะได้ไปต่อนะท่านเนาะ
ได้ไปต่ออย่างได้เข้าครับดีใจได้ไปต่อก็ ดีใจกับ FC ทุกท่านเนาะบางคนว่าได้มาข้ามมาม่าปลากระป๋องไข่ได้ข้าว1ถัง
ครับ
ถังกี่กิโลไม่รู้15 กิโลหรือเปล่าไม่รู้ประมาณ
ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆที่ได้ มอบ ความศรัทธากันเนาะคือไม่ทิ้งกันนะครับ เลขหลุด18 21ก็ยังตามมาถึง23ตามจนออกอ่ะมีบางคนในช่องของวิถีชาวบ้านว่าเขาตามจนออก
ใช่
ไอ้วิถีเรียบง่ายว่าจะขอตามกันอ่ะตามจนออก ซอง17เนี่ยเป็นซองที่แบบ เหมือนเรานับซองหนึ่งครั้งแรกเหมือนที่ผมเคยได้มาตอนธันวา
อืม
มันเป็นซอง6รอบ
ครับ
ที่มัคทายก ให้มาถ้าใครเคยดูซองละล้านครั้งแรกคนดูเป็นล้าน3 ล้าน
ครับดูเยอะมากเลยท่าน
ในเพจคนใครเพราะว่าเปิดเข้าแตก3ตัวเลย ผมก็ไม่มีเลขที่จะให้ FC นั้นอยู่ๆมัคทายกฝั่งลาวอ่ะ
อืม
ที่เป็นเพื่อนกันอ่ะอยู่ท่านก็ข้ามาหาญาติพี่น้อง ที่ทำงาน แล้วก็เอาเลขมาฝาก ก็โทรมาทักก่อนเอาเลขผมก็ไม่รู้เลขอะไรนะซองละล้านไม่มีตังค์ให้หรอก แต่เขาเอามาฝากให้เอาเป็นเลขสะพานบุญถ้าใครถูกก็ ร่วมเป็นค่าโซลาร์เซลล์เป็นค่า ธูปเทียน
ครับ
ค่านมกล่องค่าน้ำอะไรให้พระอาจารย์ท่านไม่ได้เรียกร้อง ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ครั้งแรกผมถึงเอาซองนี้มาแต่ไม่คิดว่าซองนั้นแตก6รอบโอ้แตก3ตัว92ออก2รอบออกตัวตรงด้วยโอ้คนถูก ซอง17ก็ขอให้เป็นแบบนั้น
ครับ
คือผมก็ไม่รู้เป็นเลขออกไหนเพราะไม่ใช่เลขผมเป็นเลขพระอาจารย์ที่ท่านให้มา อาจารย์ว่ามัน สรุปตกลงแล้วก็คือ เอาตามที่พระอาจารย์ให้มาครั้งแรก
ใช่
กับมัคทายกให้มาครั้งแรก
เราคงไม่เปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะท่านเนาะ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็น 3รอบ4รอบอีกแล้วก็คือเป็น
ครับ เพราะ ทดสอบดูแล้ว
ผมลองทดสอบดูแต่พระอาจารย์ก็ไม่ปฏิเสธท่านก็โยมอยากได้แบบไหนพระอาจารย์ก็ให้ได้
ใช่ ครับ
แต่ผมพอลอง4รอบ3รอบแล้วขอเป็น6รอบดั้งต้นตำรับดั้งเดิม
ครับผม
original อะไรเนี่ยที่เขาว่ากัน รถดั้งเดิมดีกว่า
final
original ได้รถอะไรนะพอแบบดั้งเดิมดีกว่ามันจะ เลขจะเข้าดีกว่าเพราะดูแล้วครับ6รอบก็ถือว่า
ครับ
วิธีการซื้อ ถ้า FC อันนี้ FC ใหม่เนาะที่ยัง
ครับ
ไม่เข้าใจก็คือให้เน้นตัวหน้า ตัวหลังก็ เน้นตัวตรงอย่างตัวตรง2 บาทตัวกลับ ก็บาทหนึ่ง
ครับ
เนี่ยตัวคือซองละล้านเนี่ย ไม่เคยออกตัวกลับเลย
ส่วนมากเนาะท่านเลย
ส่วนตัวกลับ 100% ตัวกลับออก10ตัวตรงออก 90% ไม่รู้เป็นยังไง
ครับ และถ้า
ผมก็งงกันอ่ะ
ปล่อยหกรอบนี้จะเข้าสามตัวทุกรอบเลยท่าน11รอบ 11ซองเลยท่าน
ใช่ ครับใช่
จะเข้าสามตัวทุกรอบเลย
เจ้าสองรอบตอนนั้นที่เข้า867ก็เข้าซองที่7ที่8นั่นแล้วก็เข้า
ครับผม
764จำได้คนถูกได้เงินมากในประวัติการกับ975 647แต่6ทั้งมันเต็มหน้ากระดานอ่ะถ้าแทงไฮโลคือเต็มหน้ากระดานอ่ะ
ครับ
<laughs> ถูกเต็มหน้ากระดานคนถูกเยอะจริงอ่ะ ก็ดีใจตอนนั้นก็ ถือว่าได้ถวายพระอาจารย์ไปหลายหมื่นอ่ะ 2-3 หมื่นที่แตก
อืม
6รอบอ่ะที่แตก67แล้วก็975ฝ่ายพระอาจารย์ไป กลับมากระทบคือฝ่ายท่าน ได้อิฐหินปูนทรายหลายบาทอ่ะ
โอ้
ตอนนั้นที่แตกกันหลังๆก็ มีเข้าก็เลยตามกำลัง ครับค่าน้ำมันก็ตามอัธยาศัยทำ <laughs> ถ้ามีทำเกิดมา2 ซองแล้ว <laughs> ก็เลยบอกพระอาจารย์ว่าโยม อาตมาบอกแล้วว่าให้เอาดั้งเดิมแต่โยมก็ยัง
อืม
ดันกัน
รันอยู่
ผมก็ยิ้มบอกหลวงพ่อผมก็อยากลองดูเนาะ
ครับ
บางทีมี FC บางท่านเขาว่าลองดูแบบนี้ไหม
ครับ
แต่ว่าก็ยอมแพ้พระอาจารย์แหละเอาแบบดั้งเดิม เรียกอะไรนะภาษาฝรั่งอะไรนะกดอะไรนะ original อะไรนะคืออะไรผม
ดั้งเดิม
original ดั้งเดิมครับจะมาลุ้นกันว่า217ก็ถือว่า เมื่อคืนวันที่23น่ะ ผมก็ลุ้นแอดวิถีเรียบง่ายก็ลุ้นแอดวิถีชาวบ้านก็ลุ้น
เออ รู้รู้ ครับ
คือมันเลขพระอาจารย์เป็นเลขที่รอพุ่งเหมือนบั้งไฟอะรอที่จะขึ้นอะรอที่จะดังอะ
ครับจะขึ้นจะไม่ขึ้นสักที
เลข ขอแต่ให้เข้าน่ะดังทันทีเลยเปรี้ยงเลยคือเหมือนรอพลุดังอะ
ใช่ ขอให้ซองที่17เข้า
เปรี้ยงดัง
วันศุกร์พรุ่งนี้นะท่านเนาะ
ครับอยากคือแอดวิถีเรียบง่ายก็อยากให้เลขพระอาจารย์เข้า
ครับ
คือเป็นถ้าเข้าปุ๊บอะพวกเรารู้สึกได้บุญ
ใช่ท่าน
แอดวิถีชาวบ้านก็อยากให้เลขพระอาจารย์เข้าเพราะเข้าปุ๊บเนี่ย พวกเราในฐานะที่หาเลขให้เนี่ยก็รู้สึกได้บุญแม้แต่ผมใช้จรวดที่พระอาจารย์ฝากมาให้
ครับ
ก็รู้สึกดีใจแสดงความปิติยินดีนะ
ๆได้ชื่นใจ
ได้ชื่นใจแม้เราจะไม่ได้ซื้อสักบาทแต่มันชื่นใจไง
ครับ
ไม่เสียเที่ยวที่เราเดินทางไปเอาหรือเขาเดินทางมาให้มันเป็นขวัญกำลังใจซึ่งกันและกันก็ถือว่าเดี๋ยวมาลุ้นกัน 217 เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า
ครับพี่น้องครับ เดี๋ยว
พร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยังครับพี่น้องครับพร้อมหรือยัง
พร้อม
เตรียมแคปเตรียมแคปเลยครับพี่น้องครับเตรียมแคป
เล ขนี้ไม่สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้มายังไงก็อย่างนั้น
เตรียมตำแหน่งเลย
ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อโทษ
ครับ
FC น่าจะเป็นไมค์หรืออะไร ไม่ใช่นะไมค์
หัวใหม่ใช่ไหม
ขอโทษโอ้หัวไมค์ นี่ครับ